อ่าท่านผู้จัดการเมานะครับผู้จัดการรูปหล่อนะครับ แล้วก็โค้ชตาทยากรนะครับบอสเอพี่ชงนะครับแล้วก็ผู้นำ ระดับ team leader ขึ้นไปทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ยังอยู่หน้างานครับเมื่อกี้ก็ปิดไปหนึ่ง Titanium Pro กับอีกห้าไว้นะครับก็ ไม่รู้ชีวิตผมเป็นยังไงฮะทำอะไรมันก็เฮงๆทุกอย่างเลยนะครับไม่รู้เกิดมาเพื่ออะไรนะครับก็ยังไม่ทราบตัวเองว่าทำไมตัวเองจับธุรกิจอะไรแล้วมันก็ไปโลดนะครับไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไรนะนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่กำลังจะเรียนแจ้งนะครับก่อนอื่นนะครับต้อง อ่าวันนี้ได้เห็นพี่ชงนะครับในการพูดนะครับและมีทักษะและความเชี่ยวชาญถามว่าวันนี้เนี่ยชาวไทยม้งคนหนึ่งนะครับซึ่งคลื่นโทรศัพท์ก็ไม่ดีนะครับไปอะไรนะครับเขาเรียกว่าการเดินทางก็ธุรกิจกันดาร นะครับธุรกันดารไม่ใช่ธุรกิจธุรกันดารทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ชงทำเนี่ยวันนี้ผมกำลังจะบ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยนี่คือความมุ่งมั่นของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ที่เขามีข้อจำกัดในการทำงานแต่เขาสามารถสร้างรายได้และก็เป็น manager สองดาวนะครับจากการทำงานแค่ เจ็ดแปด เดือนนะครับผมกำลังจะบอกว่านี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ที่อยากจะให้พี่น้องทุกท่านเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยข้อจำกัดของการทำงานของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของของพี่ชงเลยพี่ชงเขาทำงานด้วยความยากลำบากแต่ทำไมวันนี้เขาถึงเดินมาถึงจุดนี้และเขาจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง manager สามดาวแล้วเร็วๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ บิ๊กใหญ่อยากเรียนแจ้งว่าพี่ๆท่านครับวันนี้มันเป็นโอกาสดีนะครับและผมผมขอชื่นชมเลยนะครับพี่ชงกับพี่กับพี่ธวัฒน์เหรอพี่ธวัฒน์หรือพี่สว่างแฟนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ พี่สว่างนะครับนี่คือแบบอย่างที่ดีนะครับแบบอย่างที่ดีแล้วก็ผมอยากให้พี่ๆทุกท่านเอาแบบอย่างแม้แต่ภาษาไทยท่านยังพูดไม่ชัดเลยแต่ทำไมท่านสามารถ recruit คนไทยที่อยู่พื้นที่ในเมืองได้นะครับนี่คือความสำเร็จของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาถึงบอสเอครับผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับว่าวันนี้เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากนะครับแกร่งก็คือมีจิตใจที่ห้าวหาญมั่นคงนะครับแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดพวกเราได้สัมผัสเนี่ยจะรู้ว่าจิตใจเขาฮึกเหิมแต่ในความฮึกเหิมของเขาเนี่ยเขาก็ยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงครับบางทีเขาก็อาจมีน้ำตาอยู่ข้างในแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้เนี่ย ผู้หญิงท่านนี้นะครับก็คือบอสเอเนี่ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านโศกผ่านผ่านทุกอย่างมาไม่ว่าจะล้มเหลวไม่ว่าจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งกระนั้นก็ตามนะครับที่ทำให้บอสเอดร.กรณัฐเขาอยู่ได้ทุกวันเนี่ยท่านทราบไหมครับคืออะไร คือเป้าหมายที่เด่นชัดของเขาคือแรงบันดาลใจที่เด่นชัดเขาอยากเห็นครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคุณแม่ที่เริ่มแก่ตัวลงนะครับแล้วก็มีลูกนะครับแล้วก็ครอบครัวที่เขายังอุปการะเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จนั่นคือ Ambassador สามดาวกับ crowd วัน เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดพวกเราจิตจดจ่อเหมือนกับบอสเอนะครับเราก็จะได้สิ่งนั้น แล้วท่านที่สามครับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับนี่คือโค้ชต้นแบบจริงๆของพวกเราถามว่าวันนี้เป็นเบอร์ไหนของเมืองไทยก็บอกเลยว่าเป็นเบอร์สองนะครับโค้ชพลโค้ชตาโดยเฉพาะโค้ชตาเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้มีเงินเพียงห้าร้อยแต่ทำไมสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำสามสิบ สี่สิบล้านจากการทำงานหนึ่งปีสี่เดือน มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เขาเป็นคนที่บุกเบิกกับธุรกิจ Crowd วัน มานะครับแล้ววันนี้ถ้าเกิดไม่มีโค้ชพลโค้ชตาก็คงจะไม่มีพวกเราที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นโค้ชต้นแบบวันนี้ผมอยากให้ก๊อปปี้ความสำเร็จของคนเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชพลโค้ชตาบอสเออาจารย์นันทิภาอาจารย์ธนบดีหรือหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ คำว่าก๊อปปี้เนี่ยบิ๊กใหญ่พูดอยู่เสมอนะครับว่าฝากข้อคิดอย่างนี้นะว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ในบทเรียนให้มันมากมายก่ายกองแต่วันนี้ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จเรียนรู้จากคนที่เขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและเขาทำอย่างไรเขาประสบความสำเร็จตามเลยครับก๊อปปี้เลยครับเพราะฉะนั้นบิ๊กใหญ่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก๊อปปี้โค้ชพลโค้ชตาอย่างเดียวก๊อปปี้บอสเออย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่เราจะก๊อปปี้คนเหล่านี้ได้ก็คือใจ ใจเรามาพันเปอร์เซ็นต์ใจมาเราใจเรามาหมื่นเปอร์เซ็นต์ใจมาเราใจเรามาทั้งชีวิตไหมเหมือนบิ๊กใหญ่ตอนนี้ใจมาใจมากับ Crowd วันทั้งชีวิตเลยผมไม่รู้ว่าทำไมผมรัก Crowd วัน เพราะว่าวันนี้ ผมไม่เคยออกจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นรายได้ห้าหลักหกหลักต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่บิ๊กใหญ่กำลังจะทุ่มเทกับ Crowd วัน และถามว่าสิ่งที่เราทุ่มเทมาห้าเดือนเศษๆมันคุ้มไหมมันโคตรโคตรโคตรเลยครับโคตรคุ้มเลยเพราะนั้นวันนี้บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกพี่ๆท่านนะครับว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจเครือข่ายอะไรที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกท่านทราบไหมครับ แล้วธุรกิจอะไรที่มีรายได้ รวยและเร็วที่สุดในโลกท่านทราบไหมครับและใช้เงินซื้อแพ็กเกจที่ต่ำที่สุดในโลกท่านทราบไหมครับคือธุรกิจใด ก็คือแพลตฟอร์ม Crowd วัน เพราะนั้นแพลตฟอร์ม Crowd วัน คือธุรกิจที่ตอบโจทย์ พี่ๆท่านครับวันนี้ในเราฐานะผู้นำนะครับบิ๊กใหญ่ฝากข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า วันนี้คนที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยในในธุรกิจ Crowd วัน นะครับบิ๊กใหญ่บอกอย่างนี้เลยว่าวันนี้คุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี ยิ่งมีปัญหาเยอะคุณก็จะยิ่งมีรายได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราอย่าหนีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆในการแย่งทีมงานในการแย่งสายในการขาย gift code ตัดหน้ากันในการทำนั่นทำนี่ที่มันไม่ถูกไม่ควร ตัวเราในฐานะผู้นำครับเราต้องลงไปแก้ปัญหา แต่ปัญหาบางอย่างถ้าเกิดในฐานะผู้นำนะครับบิ๊กใหญ่เรียนแจ้งอย่างนี้นะครับบางอย่างที่มันเล็กน้อยเราอาจจะทำเป็นรู้ เราอาจจะทำเป็นรู้แต่เราทำเป็นไม่รู้เราอาจจะทำเป็นเห็นแต่เราทำเป็นไม่เห็นเราอาจจะทำเป็นได้ยินแต่เราทำเป็นไม่ได้ยินแล้วทุกๆอย่างมันก็จะผ่านไปปัญหาเหล่านั้นก็จะผ่านไปครับรู้ทำเป็นไม่รู้เห็นทำเป็นไม่เห็นได้ยินทำเป็นไม่ได้ยินแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปครับนี่คือวิธีการนักแก้ไขปัญหาซึ่งผมทำธุรกิจประกันชีวิตมาผมทำธุรกิจ เหล่านี้มาผมใช้แบบอย่างแบบนี้นะครับในการดำเนินธุรกิจของผมซึ่งผมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเพราะนั้นพี่ๆทุกท่านครับคนรวยเนี่ยเขาเกาะกลุ่มกันนะครับแก้ไขผลักดันปัญหาด้วยกัน แต่คนจนท่านท่านทราบไหมครับต่อให้ชิบหายวายวอดขนาดไหนเนี่ย คนจนเหล่านี้เขาจะยังโทษคนอื่นจ้องทำลายกันสุดท้ายสุดท้ายก็ไปไม่รอดครับนี่คือคนจนเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้พวกเราคือสังคมของเศรษฐีนะครับสังคมในห้องนี้คือสังคมของเศรษฐีสังคมในห้องนี้คือสังคมของคนรวยครับวันนี้เราไม่สามารถห้ามความคิดของใครได้นะครับถูกใจอาจจะไม่ถูกต้องถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจท่านทราบไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการและเหตุผลเดียวกันที่บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่านะครับเมื่อเรามองหาโอกาสในธุรกิจ Crowd วัน วันนี้เนี่ยเราก็จะเจอโอกาสเต็มไปหมดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราโฟกัสไปที่อุปสรรคเราก็จะเห็นแต่อุปสรรคกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของพี่ๆปัญหาของคนในห้องนี้ส่วนใหญ่ผมบอกเลยนะครับว่า no money ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีเงินเป็นถุงเป็นถังคงไม่มาทำอาชีพเสริมกับ Crowd วัน บางคนมีรายได้หลักบางคนมีรายได้หลักแต่มันไม่พอใช้ รายได้หลักไม่พอใช้ถูกต้องหรือไม่เราถึงมาหาอาชีพเสริมแต่วันนี้บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่า สำหรับบิ๊กใหญ่มันตรงกันข้ามครับรายได้หลักของบิ๊กใหญ่เพียงพอมากแต่ทำไมบิ๊กใหญ่ต้องมาทำ Crowd วันทุกห้องที่ผมพูดผมพูดอยู่ตลอดว่าวันนี้หนึ่งร้อยล้านมันแค่ทางผ่านสำหรับบิ๊กใหญ่พฤศจิกหกห้านั่นคือเป้าหมาย target ที่จะถึงหนึ่งร้อยล้านเพราะฉะนั้นวันนี้บิ๊กใหญ่มีคำตอบในตัวเองแล้วว่าทำยังไงบิ๊กใหญ่จะถึงหนึ่งร้อยล้านบิ๊กใหญ่ต้องมี director ใต้สังกัดกี่คนต้องมี manager ใต้สังกัดกี่คนต้องมี coordinator ใต้สังกัดกี่คนต้องทำคะแนนเท่าไหร่นี่คือมันอยู่ในมันสมองของบิ๊กใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องรอให้โค้ชเขามาสอนเราไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้นำเขามาสอนแต่เราต้องนึกและมีไอเดียมีทักษะมีวิธีการคิดด้วยตัวเองว่าตัวเองจะทำอย่างไรนะครับ ซี อี โอ ของตัวเองในตำแหน่ง manager สามดาวของบิ๊กใหญ่ตอนนี้จะประสบความสำเร็จวิ่งไปหาหนึ่งร้อยล้านภายในพฤศจิกหกห้านี่คือสิ่งที่เราต้องคิดเองครับเพราะฉะนั้นผู้นำไม่ว่าจะเป็นโค้ชพลโค้ชตาบอสเอท่านเป็นแค่ guideline ให้เราท่านเป็นผู้ชี้แนะให้เราท่านเป็นแค่คนที่จะช่วยนำทางให้เรา แต่วันนี้ความสำเร็จบิ๊กใหญ่บอกอยู่เสมอนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้ ใครก็ตามไม่สามารถที่ทำแทนความสำเร็จของคุณได้จะให้โค้ชตามาทำความสำเร็จให้บิ๊กใหญ่ก็ไม่ได้ครับให้บอสเอมาทำให้บิ๊กใหญ่ก็ไม่ได้ครับบิ๊กใหญ่ต้องทำด้วยตนเองเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะครับบิ๊กใหญ่บอกอย่างนี้นะครับ ผู้นำมันต้องเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาผู้นำมันต้องมีทักษะมีกึ๋นมีวิธีคิดมีไอเดียมีกระบวนการในการทำงานต่างๆที่จะนำพาซึ่งให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คือต้องมีแนวคิดที่ฉีกฉีกออกจากคนธรรมดามีแนวคิดที่ฉีกออกจาก downline เพื่อที่เราจะอะไรนะครับนำพา downline ของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดคุณคิดเท่า downline คุณก็เป็นผู้นำไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีวิธีการที่มันแหวกแนวที่มันมีความคิดที่แตกต่างจาก downline อะไรล่ะครับที่จะทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จอะไรที่จะทำให้ตำแหน่งของคุณที่อยู่ตอนนี้ประสบความสำเร็จเลื่อนขึ้นไปเป็นก้าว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 นี่คือสิ่งที่บิ๊กใหญ่ นะครับอยากเรียนแจ้งพี่ๆเพราะฉะนั้นพี่ๆทุกท่านครับวันนี้สมองเราเลือกที่จะเห็นในสิ่งที่เราจะอยากเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นฟังในสิ่งที่เราอยากอยากฟังเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงดูดเสมอถ้าเกิดเราคิดถึงมัน วันนี้พี่ๆคิดถึงตำแหน่ง Ambassador สามดาวหรือยังครับ วันนี้บิ๊กใหญ่บอกตลอดนะครับ สรุปอย่างนี้นะคะว่าพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้บิ๊กใหญ่บอกกับตัวเองตลอดว่า อีกสามปีอ่ะ ไอ้บิ๊กใหญ่เอ้ยมึงจะมีเงินขั้นต่ำสักสามร้อยถึงห้าร้อยล้าน โค้ชพลโค้ชตาก็คงเป็นพันล้านบอสเอก็พันล้านแล้วนะถ้าเกิดบิ๊กใหญ่มีสามสี่ห้าร้อยล้าน แล้ววันนั้นน่ะเป็นจะเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด วันนี้คุณมองเห็นอนาคตของตัวเองในอีกสามปีหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆต้องมองการไกลนะครับทักษะหนึ่งที่ทำให้ผู้นำประสบความสำเร็จก็คือมองเห็นอนาคตของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดนะครับพี่ๆบิ๊กใหญ่สรุปอย่างนี้ว่าวันนี้มันไม่ใช่เกิดจากการที่เราไม่ได้รับโอกาส แต่มันเกิดจากการที่มีโอกาสอยู่ตรงหน้าแต่ดันเราแต่พวกเราเนี่ยคว้ามันไม่ได้ วันนี้เนี่ยถามว่าวันนี้โค้ชตาเขาโง่เหรอบอสเอเขาโง่เหรอ โค้ชพลเขาโง่เหรออาจารย์นันทิภาอาจารย์ทั้งบดีโค้ชเมาเขาโง่เหรอ เขาไม่ได้โง่นะฮะแต่วันนี้เขาสามารถมองเห็นอนาคตของเขาเลยว่าตอนนี้นะครับใจของโค้ชตาเขาอยู่ที่ Ambassador สามดาวใจของบิ๊กใหญ่อยู่ที่ Ambassador สามดาวใจของทุกคนอยู่ที่ Ambassador สามดาวแล้วคุณจะพาใจของคุณไปถึงจุดนั้นไหม เพราะนั้นถ้าเกิดคุณจิตใจโลเลคุณจิตใจไขว้เขวคุณไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะผ่านอุปสรรคขวากหนามที่มันแวะข้างทางของคุณมาได้เนี่ยคุณจะเอาที่ไหนล่ะครับไปประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณทำงานใหญ่คุณอย่ามาคิดมาเกะมากะคุณอย่ามาคิดเล็กๆน้อยๆคุณอย่ามาคิดติปิติปี มันไม่ได้ครับวันนี้ทำงานใหญ่คุณอย่าไปสนใจหมาเห่าหมูหมากาไก่ข้างทาง นะครับคุณทำเหมือนม้าลำปางลำปายครับมันมุ่งหน้าอย่างเดียวครับมันไม่แขวะซ้ายมันไม่แขวะขวามันทำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมไม่สนนะครับว่าใครจะทำไม่ทำ แต่วันนี้ใครไม่ทำกูทำ ใครไม่ทำพวกเราทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราอย่าฝากอนาคตตัวเราไว้กับคนใดคนหนึ่งเด็ดขาดเราอย่าฝากอนาคตตัวเรากับไว้กับ downline คนใดคนหนึ่งเราอย่าฝากอนาคตคนเราไว้กับเพชรเม็ดงามที่เราสร้างขึ้นมาแต่เขาไม่ทำงานอย่าไปฝากไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ตายนะครับถ้าเกิด downline เราตายแต่สิ่งสำคัญมันจะทำให้เราโตนั่นคือประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาสุดท้ายที่สุดครับพี่ๆครับต้องขอบคุณพี่ชงมากๆขอบคุณบอสเอมากๆขอบคุณโค้ชตามากๆครับที่มาให้แรงบันดาลใจที่มาให้ข้อคิดในการทำงานที่มาให้ทักษะไอเดียและวิธีการผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายคนได้ฟังถ้าเกิดเราจับ ไปเป็นข้อคิดเป็นทักษะและแนวทางในการทำงานของตัวเองเนี่ยพวกเราจะไปได้โลดมากครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ฟังแล้ว ก็เท่ากับทิ้งไป ฟังแล้วไม่ใส่ใจ ฟังแล้วก็เปิดไมค์ไว้แล้วก็ไปหาทำอย่างอื่น คุณก็จะอยู่กับมัน นั่นคือความจนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดข้ออ้างออกไปได้เมื่อไหร่นะครับพี่ๆชีวิตเราจะทำอะไรสำเร็จได้มากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นพี่ๆครับ ถ้าเราลดความกลัวได้สักนิดนะครับ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างที่ไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นพี่ๆครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่บิ๊กใหญ่บอกว่าอะไรที่คิดว่าแน่ๆนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับในชีวิต การบินไทยก็ยังเจ๊งเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่พวกเราจะทำได้ตอนนี้นะครับ บิ๊กใหญ่บอกอย่างนี้นะครับว่านอกจากการเรียนรู้และปรับตัวให้เร็วที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ การเรียนรู้และการปรับตัวให้เร็วที่สุด มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำแล้วดีนะครับพี่ๆครับ แต่บิ๊กใหญ่กำลังจะบอกว่าการปรับตัวและการเรียนรู้มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จมันมีอย่างเดียวครับ เรียนรู้และลงมือทำ เพราะฉะนั้นทีมพวกเราเป็นทีมที่เก่งครับ เก่งเรียนรู้ แต่ทีมที่เขาเก่งกว่า คือเขาเรียนรู้และลงมือทำ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับ ขอบคุณโค้ชเมาครับ สวัสดีครับ